เที่ยวญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา หกหก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเที่ยวนะครับ จากตัวโรงแรมเนี่ยเราเดินไปที่เซนได station ได้เลยนะครับ เราไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง รถไฟชินคันเซ็น เพื่อมุ่งสู่โตเกียวครับ เพื่อกลับสนามบินฮาเนดะนะครับ แล้วก็เดินทางไปขึ้น รถไฟด้วยกันนะครับ นี่ครับเป็นครั้งแรกที่เด็กๆได้จะขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะครับ รถไฟหัวกระสุน เรียวเลยนะครับ หัวนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปข้างๆก็เร็วมากเลย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เร่ง speed ภาพนะครับ บนรถไฟก็มีที่นั่งแถวละห้าที่นั่งนะครับ สามที่แล้วก็สองที่นะครับ เด็กๆก็หลับไปสักพักเล่นไปสักพัก เขาห้ามส่งเสียงดังด้วยก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็เลยหลับกันสบาย พอไปถึงโตเกียว station แล้วนะครับ เราก็เตรียมลง ไกด์ก็บอกว่าอันนี้ต้องระวังอย่าลงนะ จับมือเด็กให้ได้ดี เพราะว่าที่สถานีรถไฟนี้นี่ คนเป็นล้านนะครับ ที่ผ่านในแต่ละวัน แล้วก็ตามที่ไกด์บอกก็คือฝนจะตกให้เตรียมร่มไว้ด้วย มันก็ตก ตามที่ไกด์บอกเลยนะครับ เดี๋ยวออกไปด้านนอก สถานีรถไฟเราต้องเตรียมร่ม ไว้แล้ว รถบัสเราก็มารับแล้วก็ เพื่อพาไป ย่านชินจูกุไปไปกินหาอาหารกินนะครับ อันนี้เป็นรอบพระราชวังอิมพีเรียลระหว่างทางนะครับปลูกต้นสนไว้สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ย่านชินจูกุเพื่อไปกินที่ร้าน ลักกาเส้นนะครับ อันนี้ได้ TripAdvisor หลายปีซ้อนเลยนะครับ ที่นี่เป็นปิ้งย่างที่มีเนื้อแล้วก็หมู มีกุ้ง มีหอยเชลล์โอ้ต่างๆนี่แบบของชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็อร่อยมากนะครับ ก็ปิ้งย่างกันจนอิ่มท้องเลย จากนั้นเราก็ไปเดินย่านชินจูกุนะครับ เด็กๆก็ค่อนข้างจะง่วงนอนพอสมควร จากนั้นเราก็ไปที่สนามบินครับ ผ่านโตเกียวทาวเวอร์ ผ่าน สะพานเรนโบว์นะครับ แล้วก็เป็นย่านที่เขาทำไว้สำหรับ สาม นักกีฬาโอลิมปิกนะครับ ก็ยังใหม่อยู่เลย เด็กๆก็เล่นกันครั้งสุดท้ายก่อนจะจากกันนะครับ เล่นกันสนุกสนานตลอดการเดินทางเลย อันนี้กระเป๋าแตกด้วยนะครับ ในการ เมื่อเข้าสนามบินครับ เราก็ไปถึงประมาณก่อนก่อนสามทุ่มนะครับ แล้วก็ต้องขึ้นเครื่องประมาณเที่ยงคืน สามชั่วโมงก็เลย หาสิ่งที่ทำนะครับ ระหว่างทางก็ให้เด็กมาเล่นสนามเด็กเล่นนะครับ เตรียมตัวขึ้นเครื่อง